ครับกราบสวัสดี เอฟ ซี งามๆนะครับก็กลับมาพบกับช่องปัน Channel อีกใน อี พี ที่สองนะครับสำหรับงวดนี้นำแนวทางแอดมินคมมาฝากนะครับก็เป็นเลขสถิติที่ เลขเข้าสามงวดแล้วนะครับก็ วันนี้จะน่าลงทุนไหมจะมา วิเคราะห์นะครับก็คลิปอาจจะยาวสักนิดนึงนะครับเพราะว่ามี รวมหลายเลขหลายสำนักที่มีสถิติดี ให้ เอฟ ซี ทุกท่านที่น่าตามน่าลงทุนนะครับก็ ย้ำเป็นเพียงแนวทางการวิเคราะห์ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเรามาดูแอดมินคมนะครับเลขพารวยนะครับเลขเด่นพารวยนะครับก็ชุดเน้นนะครับก็มี หกสอง หกสาม เก้าสอง เก้าห้า แปดสอง แปดเก้านะครับสำหรับเลขตรงนี้นะครับขออนุญาตวงกลมให้ ตีกรอบให้นะครับก็มีอีกชุดหนึ่งนะครับ สามชุด เม็ดเน้นนะครับก็ ลองลองพิจารณาครับชุดนี้นะครับที่ขวามือนะครับที่เข้าสำหรับงวดที่แล้วนะครับ ก็เข้าหนึ่งแปดตรงๆนะครับ อ่าแล้วก็ อ่าสองเจ็ดเจ็ดสองนะครับเข้าและแอดสรุปให้ ชุดเน้นบนล่างหน้าลงทุนก็ไม่รู้จะเข้าให้หรือเปล่านะครับเพราะว่า ตัว แถวล่างนะครับแอดให้ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดนะครับก็ เป็นเพียงการคาดเดาหรือท่านผู้ชม เอฟ ซี ที่ติดตามช่องปัน Channel นะครับก็ลองพิจารณากันดูทีนะครับสรุปให้นะครับก็เป็นตัวกลั่นนะครับตัวกลั่นให้ ลองพิจารณานะครับศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดนะครับสลับเลขล่างหรือบน ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับ เลขใน กองฉลากไม่มีเลขดับนะครับก็เป็นแนวทางนะครับ เรามาดู อาจารย์ท่านนี้นะครับก็งวดที่แล้วชุดล่างนะครับสถิติดีนะครับเข้านะครับงวดที่แล้วนะครับเข้าหนึ่ง หนึ่งแปดงวดห้าหกก็เข้านะครับ สำหรับงวดนี้มาแล้วนะครับตีกรอบให้นะครับ นี่นะครับ ตัวเลขค่อนข้างเยอะนะครับไปตรงกับแอด ตรงกับ สำนักเลขเด่นหลายเจ้าอยู่นะครับ สำหรับเลขงวดนี้ให้มานะครับ ก็มีด้วยกันสองชุดนะครับที่เป็นเลข เด่นเขานะครับแต่ถ้าจับคู่ได้แล้วก็มีอยู่ประมาณ หลายค่อนข้างหลายนะครับเราก็ ไปหาตัวที่เราไม่ เลขดับที่ผมนำเสนอไปล่างสิบชุดแม่นๆดับนะครับก็นำมาวิเคราะห์นะครับเดี๋ยวจะ ทำ คลิปที่เป็นเลขดับที่เน้นๆให้ดูกันนะครับหรือเลขดับ สายแข็งหรือเลขดับ หลายๆสำนักนะครับมารวมลองพิจารณานะครับอันนี้เป็นเลขเด่นล่างนะครับจับคู่ให้แล้วนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับชนเลขที่เลขหกล่างนะครับ ก็ สองศูนย์ สามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ ประมาณนี้ครับถ้าสรุปให้แล้วเลขเด่นล่างก็น่า ตรงกับหลายเจ้าที่แอด ดูเลยนะครับก็มีประมาณนี้ศูนย์ สาม ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าแปด ห้าเจ็ด นะครับแต่อย่างไรนั้นก็จงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำข้อมูลมาเสนอนะครับไม่ได้มี ข้อมูลที่เป็นเท็จนะครับที่มาแอบอ้างนะครับก็ นำ ตัวอย่างที่ น่าเชื่อถือมาลงให้ลงทุนวิเคราะห์กันนะครับ โปรด เข้าใจความหมายที่แอดทำเป็นคลิปให้ทุกท่านได้ แบ่งปันแบ่งความคิดเห็นกันนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับ ชมเป็นเพียงแนวทางการวิเคราะห์นะครับซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ นะครับในห้าชุดนี้นะครับลองพิจารณาดูนะครับ ในห้าชุดนี้ก็ติดเลขดังทั้งหมดเลยนะครับมาแรงก่อนเพื่อนแล้วนะครับสำหรับเลขที่เน้นๆอยู่ มีอยู่ไม่กี่หางนะครับ นะครับถัดมาเรามาดูแนวทางแอดหนุ่มนะครับ สำหรับแอดหนุ่มงวดวันที่สิบหก พฤษภานะครับงวดที่แล้วไม่เข้านะครับ ให้เป็นเลขเด่นตัวเดียวนะครับงวดนี้มาแล้วนะครับ ซ้ายมือก็เป็นอีกอาจารย์หนึ่งนะครับ อีกอาจารย์นี้ไม่เคยลงนะครับก็มีข้อมูลมาเห็นเลขมัน ค่อนข้างสวยนะครับตรงกับแอดหนุ่มก็น่าจะมาวิเคราะห์ให้ทุกท่านได้ดูกัน นะครับ ลองลองติดตามไว้นะครับเจ้านี้นะครับ ก็มาดู แอด เค อี นะครับก็งวดที่แล้วเข้านะครับเจ็ดสองนะครับ มาลองดูงวดนี้กันนะครับ สูตรบนล่างนะครับ ก็ ให้มาเจ็ดห้า เจ็ดเก้า เจ็ดแปด เจ็ดสามนะครับ เด่นหกก็จะมีหกห้า หกเก้า หกแปด หกสาม นะครับแล้วก็จะเป็นเด่นสี่ก็สี่ห้านะครับ สี่ห้า สี่เก้า สี่แปด สี่สาม สองห้า สองเก้า สองแปด สองสามส่วนมากแล้วจะเป็น เลขปักหลักก็มีเลขสามเลขแปดเลขเก้าเลขห้านะครับ นะครับสี่ตัวเด่นนะครับ จะมาที่เขาปักหลักถูกไหมนะครับ หลักห้าคือหลักหลักหน่วยนะครับ หลักห้าหลักหน่วยแล้วก็มีหลักเก้า เก้าก็คือหลักหน่วยเหมือนกันแปดก็หลักหน่วยสามก็หลักหน่วยนะครับ มาลองตามเชียร์ตามลุ้นกันนะครับสำหรับมาดูแนวทางของ แอดเปิลพารวยนะครับเข้ามาหลายงวดแล้วนะครับ อย่างงวดที่แล้วนะครับแอดหาข้อมูลไม่เจอนะครับ งวดก่อนที่แอดลงไปก็เข้านะครับสูตรเลขนี้นะครับ สูตรสองตัวบนหรือจะไปล่างนะครับแต่ของแอด เปิลนะครับเข้าบนนะครับ เรามาดูงวดนี้นะครับตรงเลขดัง ทั้งสามตัวเลยนะครับแต่ถ้าเป็นตัวกันก็น่าจะ แปดเจ็ด แปดเก้า หกเจ็ดนะครับ สูตรบนนะครับบนหรือล่างก็ลองพิจารณานะครับสถิติเลขวิ่งก็ค่อนข้างแม่นอยู่นะครับสำหรับแอดเปิลนะครับ ที่ผมนำเสนอไป เมื่อเดือนที่แล้วหรือเดือนก่อนๆนะครับ แต่งวดที่แล้วผมไม่ได้ลงให้นะครับหาข้อมูลไม่เจอนะครับ ก็ ข้อมูลชุดนี้ก็ได้มาหลายวันแล้วนะครับแต่ แอดยังไม่มีเวลาทำคลิปในวันนี้แอดก็จะพามาดูกันเลยนะครับของแอดเปิลนะครับ สองตัวนะครับ สองตัวหรือจะเป็นเลขวิ่งนะครับเลขวิ่งนี้เข้าบ่อยนะครับ เรามาดู สถิติเลขของเข้ามาสามงวดนะครับสำหรับ เจ้านี้นะครับเลขสามตัวนะครับเข้าตรงนะครับ แอดมินเห็นข้อมูลอยู่นะครับแต่ ไม่ได้นำทำเป็นคลิปออกมาให้ ทุกท่านให้ได้ดูกันนะครับมาลองดูงวดนี้มาลองลุ้นกันว่า จะเข้าให้ไหมนะครับสำหรับ หวยชุดสามตัวสูตร ท่านนี้นะครับ สูตรเขียนมือนะครับหรือนำไปแปลงเป็น ใช้ ข้อมูลที่ เป็น ออกมาแบบสวยหรูนะครับเป็นโปรไฟล์ที่ดีนะครับสำหรับ ใช้เป็น เลขสูตรคำนวณของเขานะครับสำหรับขอบคุณอาจารย์ที่แบ่งข้อมูลมานะครับ ให้มาให้เลขให้มามีสามสามศูนย์นะครับ แล้วก็สามสามหนึ่งนะครับ สามสี่ศูนย์นะครับสามสี่หนึ่งนะครับ ภายในเลข ชุดนี้ยังไม่เคยออกนะครับก็ลองพิจารณาให้เลขค่อนข้างจะจะไปตรงกับแอดราศีธนูอยู่นะครับ แอดราศีธนูผมยังไม่ได้ทำคลิปลงให้นะครับ สำหรับงวดที่แล้วก็เข้านะครับ ก็ลองพิจารณาครับสูตรเลขบนนะครับ สูตรเลขบนนะครับ นะครับลองแคปหน้าจอไปพิจารณานะครับชุดสามตัวตรงนะครับ ก็ ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับก็เป็นข้อมูล อาจจะเป็นที่ดวงเราก็ได้นะครับหรือ อาจจะเป็นที่วาสนาเราก็ได้นะครับ มันเกี่ยวโยงกันนะครับพอเราซื้อไม่ออกนะครับพอเรา พอเราไม่ซื้อมันออกนะครับก็เป็นแนวทางให้ทุกท่านได้ มีสตินะครับ เรามาดูสถิติเลขสายฟ้านะครับรวมเลขวิ่งนะครับเลข รวมสถิติเลขวิ่งแม่นอยู่นะครับสำหรับเลขสายฟ้านะครับ งวดที่แล้วก็เข้าหนึ่งนะครับวิ่งวิ่งหนึ่งล่างนะครับหนึ่งแปดนะครับ ตรงๆนะครับสองตัว นะครับงวดนี้ ก็มาแล้วนะครับ เอฟ ซี ที่ถามหาเลขสายฟ้านะครับ อ่าแปด สองเอ่อแปด หนึ่งแปดสองนะครับ สี่แปดสี่นะครับ แล้วก็สี่แปดเจ็ดนะครับ เลขสูตรบนนะครับ นะถ้าครับถ้าเป็นเลขล่างนะครับก็ ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ดนะครับเห็นไหมนะครับ มีแค่ศูนย์ สองนะครับที่แอดวิเคราะห์ที่ยังไม่ตรงนะครับก็ยังเป็นเลขตัวกันอยู่นะครับ นะครับ ตัวไหนที่มันดังนะครับน่าจะไม่มาหรืออาจจะแป๊กก็ได้นะครับเหมือนผมบอกนะครับ อาจจะ อย่างแปดก็อาจจะเป็นสามก็ได้นะครับ หรือห้าอาจจะเป็นสองก็ได้นะครับที่เป็นเลขดังแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ถ้าจะหลบลงมาก็จะเป็น ศูนย์ สามหรือประมาณศูนย์ สองประมาณนี้นะครับเลขล่าง ก็ลองไปวิเคราะห์ดูเลขล่างดับนะครับ แต่ วิ่งเลขสายฟ้าที่วิ่งที่งวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับก็ให้วิ่งอย่างนี้นะครับเข้านะครับเลขล่าง แต่ส่วนในเลขบนนะครับ ไม่เข้านะครับ นะครับ ก็ เลขวิ่งสายฟ้าสถิติงวดที่แล้วนะครับให้ดูย้อนดูกันหน่อย นะครับงวดนี้ยังไม่มีข้อมูลนะครับถ้าจะให้วิ่งน่าจะ น่าจะเป็นเลขศูนย์นะครับเลขล่าง นะครับ บนก็น่าจะเป็นเลขแปดนะครับ นะครับ ก็เข้าบ่อยนะครับสำหรับเลขวิ่งสายฟ้าเจ้านี้นะครับ ก็ เอฟ ซี ทุกท่านที่ ลองไปดู สำนักอื่นนะครับ ว่าจะให้เลขวิ่งตรงกันไหมนะครับ แต่ถ้าให้แอดชอบนะแอดว่างวดนี้ อาจมีศูนย์นะครับเป็นเพียงการคาดเดาแอดว่า นะครับแอดว่ามีศูนย์นะครับงวดนี้ล่างนะครับแอดชอบศูนย์นะครับ มาดูเสือตกถังแบบฉบับของ อ่า แบบ อีกแบบหนึ่งนะครับแบบอีกนิตยสารอีกแบบหนึ่งนะครับให้มาเก้าสี่หกนะครับเลขบน ก็ หลายชุดนะครับ ชุดเน้นก็จะมี สี่ห้าสามห้าแปดห้านะครับสี่เจ็ดสามเจ็ดแปดเจ็ดนะครับ ชุด สองตัวนะครับ แล้วก็ชุด สามตัวก็มีเก้าสี่ศูนย์ เก้าสี่สอง เก้าสี่ห้า เก้าสี่หก เก้าสี่เจ็ดนะครับ ไล่ เรียงตามแต้มเลยนะครับ ก็ลองพิจารณานะครับสำหรับงวดที่แล้วเข้านะครับเจ็ดสองสองเจ็ดนะครับ สำหรับสถิติ งวดที่แล้วไม่ได้นำให้ข้อมูลมานะครับ มาดูเลข ชนกันสิบนะครับสิบชนนะครับ สิบชนนะครับหลักสิบหลักหน่วยนะครับก็ น่าจะเป็นหลักหน่วยนะครับที่ชนกันนะครับ ก็ คนคอหวยหรือ อาจจะเป็น คนคอหวยก็ให้ให้อีก ตัวเดียวกันนะครับห้าแปด นะครับ ถ้าเป็นเลขของย่าโมออกศึกนะครับ ก็ให้ห้าเหมือนกันนะครับแต่ก็ยังมีศูนย์นะครับ ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับรวมชุดให้แล้วก็มีเลขเด่นไม่กี่ตัวนะครับที่น่าลงทุนใน อี พี นี้นะครับ ที่ผมย้ำนะครับก็ลองไปศึกษาข้อมูลดูนะครับหรือจะรอ จากช่องผมก็ได้นะครับนำ แนวทางมาวิเคราะห์กันให้ทุกท่านได้เข้าใจ นะครับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีนะครับสวัสดีครับ